เราจะไปช่วยสไปโนโซลัสนะครับเฮ้ยควบไปพึ่มพึ่มหัวควบมาอย่างเร็วครับควบมาอย่างเร็ว เราช่วยเหลือบูได้อีกหนึ่งตัวแล้ว เฮ้ย แล้วไอ้พวกไซเรนเฮดที่มันขโมยล่ะ โอ้ พ่นไฟตี เรียบร้อยครับไซเรนเฮดชุดโกโกวาถูกจัดการไปแล้วครับ เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ของเจ้าเปานะครับประกอบไปด้วยตัวนี้ครับแบ็กกิโอโซลัสครับ ตัวนี้เป็นบลู แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสไปโนโซลัสครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นมังกรไดโนเสาร์มังกร โอเคเดี๋ยวเราจะไปเรียกเจ้าเปามาเล่นไดโนเสาร์กันนะครับ
Okay.
นี่เอาไว้ตรงนี้ก่อน
Yes.
เมื่อกี้เราวางไดโนเสาร์ไว้ตรงนี้อะ หายไปไหนหมดเลยอะ เฮ้ย ต้องไปตามเจ้าเปามาช่วยหาแล้ว
Yes.
ไดโนเสาร์น่าจะถูกไซเรนเฮดขโมยไปอีกแล้ว เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เจ้าเปาอะขี่ไดโนเสาร์มาเลยเพื่อนๆดูดูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆครับ นี่ เราวันนี้เจ้าเปามาพร้อมกับไดโนเสาร์เลยครับเพื่อนๆไปเดี๋ยววันนี้เราจะขี่ไดโนเสาร์ไปตามหาไดโนเสาร์กันครับ โอ้ยอย่าดิเดี๋ยวมันกัดไหนไหนพ่อขอดูหน่อยสิ โอ้ยกัดมือฉันโอเคโอเคขอบคุณมากนี่ก็คือเจ้าเปาเลี้ยงไว้เชื่องมากอ๋อรักด้วยนะโอ้ดูดิ กอดกับไดโนเสาร์สุดรักไปเดี๋ยวเราจะต้องไปตามช่วยเหลือไม่มือเหรอโอเคโอเคคล้องคอไปเลย
Yes.
เจ้าไซเรนเฮดครับมันขโมยไดโนเสาร์โมเดลเราไปหมดเลยครับวันนี้เจ้าเปาก็จะขี่ไดโนเสาร์ไปตามหาไดโนเสาร์กันไป ลุยโอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็ค่อยๆขี่ไดโนเสาร์มาครับ ไปเฮ้ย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 จับหัวมันไว้จับหัวมันไว้โอ้ยมันใส่ดุกดิกดุกดิกเลยเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปวิ่งไปครับวิ่งไปครับ เฮ้ยโอ้คุกกิ้งคุกกิ้งโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไดโนเสาร์บอกว่าโอ้ยฉันเหนื่อยเจ้าเปาแป๊บหนึ่งฉันอ้วนไปหน่อยโอเคครับไปตอนนี้เราตามขี่ไดโนเสาร์มาเรื่อยๆนะ
ไดโนเสาร์กินเยอะ
เดี๋ยวจะ สงสัยตัวนี้จะกินเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเหรอไหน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 โอเคครับเดี๋ยวให้พี่ไดโนเสาร์เป็นคนหยิบได้ไหมเนี่ย
หยิบได้
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่โอ้มีแขนมีแขนด้วยพี่ไดโนเสาร์หยิบได้หน่อยโอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเฮ้ยโอ้ยเปาอย่าก้มเยอะดิเดี๋ยวก็ตกจากไดโนเสาร์แล้วโอเคครับตอนนี้เราช่วยเหลือไดโนเสาร์มังกรมาแล้ว
แขน ตกหรอกติดกาวแล้ว
อ๋อติดกาวไว้เหรอ เนี่ยพี่ไดโนเสาร์พี่ไดโนเสาร์อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
มันดมไปทางราวบ้านข้างหลัง
อ๋อมันบอกว่าอยู่ทางนู้นเหรอ
ข้างๆ
โอเคโอเคโอเคไปไปไปไหนไหนเลี้ยวเลี้ยวเข้าช่องนี้ได้ไหมเลี้ยวเข้าช่องนี้
ไม่ได้
โอ้ยทางมันแคบไปเหรอโอ้ไดโนเสาร์เราตัวใหญ่ครับเอาไปครับวิ่งไปครับตุงตะลุงตุงเอ้ยโยคะโอเคไปครับโอ้โหนี่ฝึกเล่นโยคะมาครับ
ยิงปืนยิงยิง
โอ้โหขาเป็นปืนด้วย
ข้างๆตบ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปช่วยก่อนตัวไหนก่อนไปช่วยตัวไหนก่อน
สไปโน
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยสไปโนโซลัสนะครับเฮ้ยควบไปฮึมฮึมโหควบมาอย่างเร็วครับควบมาอย่างเร็ว
ใครใหญ่กว่ากันล่ะ
เฮ้ยโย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 โอ้โหตอนนี้เจ้าเปาควบมาอย่างเร็วครับควบควบเดี๋ยวดูว่ารอบนี้เจ้าเปาจะเก็บหรือไดโนเสาร์จะเก็บนะครับ ไดโนเสาร์เก็บเงียบ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ได้สอง
พอช่วยนะตอนนี้เราช่วยสไปโนโซลัสมาแล้วครับ ทว่าถัดไปที่เจ้าเปาจะไปช่วยก็คือแบคกิโอโซลัสครับตอนนี้ควบไปครับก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 บเฮ้ยไม่ใช่ม้า ไปไปไปฮึบฮึบฮึบขยับเข้าไปเฮ้ยระวังตกระวังตกจะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้วเอ้ย เกือบไป
ตกแล้วจ้ะ
โอ้โอเคโอเคไดโนเสาร์ตัวนี้เราติดกาวไว้แล้วนี่เราช่วยเหลือแบ็กกิโอโซลัสมาได้แล้วอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายคือบลู ไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะควบไปอย่างเร็วนะครับเดี๋ยวดูเจ้าเปา ขี่ไดโนเสาร์อย่างเร็วชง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไวมากครับไวมากจึกกระชักจึกกระชักปูนปูนจึกกระชักจึกกระชักปูนปูนไปครับเดี๋ยวเราตามเจ้าเปาไปนะครับ
Okay.
ตอนนี้ตอนนี้เราเดินตามดูดูก้นไดโนเสาร์สายดุกดิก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 อ๋อ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเจอไหมเจ้าเปาเจอไหม
เดี๋ยว
ไดโนเสาร์ดมกลิ่นเจอยัง
นี่ไง
เฮ้ย นี่ไง เราช่วยเหลือบูได้อีกหนึ่งตัวแล้ว เฮ้ย แล้วไอ้พวกไซเรนเฮดที่มันขโมยล่ะ
ดูความสามารถพิเศษตัวนี้นะ
เออทำไง
ตึ๊ด
ตึ๊ด โอ้โหพ่นไฟได้เหรอโอ้ยมันพ่นไฟได้เหรอครับเอาไปงั้นไปจัดการไซเรนเฮดตรงนู้นครับเดี๋ยวเราจะเอาไดโนเสาร์ตัวนี้ไปจัดการไซเรนเฮดที่มันขโมย
Okay.
ลูกๆไดโนเสาร์ของเรามา
มีแบบ
นี่เลี้ยงมาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับผม
หนึ่
หนึ่งหมื่นปีนี่ไดโนเสาร์ตัวนี้มาจากหนึ่งหมื่นปีเลยเหรอครับนี่เราช่วยไดโนเสาร์ของเราทั้งสี่ตัวมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าพวกไซเรนเฮดที่มันขโมยยังอยู่ครับเอาละครับตอนนี้ เจ้าเปาครับเผชิญหน้ากับไซเรนเฮดตัวที่หนึ่งครับเป็นไซเรนเฮดชุดโกโกวา โอ้ พ่นไฟตี เรียบร้อยครับไซเรนเฮดชุดโกโกวาถูกจัดการไปแล้วครับ โอ้ยเปิดหมดแล้วหดด้วยโอเคไปครับตัวถัดไปครับตัวที่สองครับ เออตัวที่สองครับเฮ้ยไซเรนเฮดหัวอึครับไปย่องไปเลยย่องไปเลย ต่อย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 โจ้พ่นไฟใส่โอ้โหเรียบร้อยครับเจ้าไซเรนเฮดหัวอึครับ เฮ้ยอีกหนึ่งตัวครับไซเรนเฮดลูกกระตาเจ้าเปา โอเคไต่เลย โอ้โหขายิงได้เลยนะครับ จิ้ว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 ตี ไซเรนเฮดหัวลูกกระตาก็ตายครับตัวสุดท้ายที่มันมาขโมยครับไซเรนเฮดปืนกล เฮ้ยมันยิงแล้วเจ้าเปาตุ้ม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 โอ้ยพ่นไฟสู้ครับตุ้ม
หัวขาด
โอ้โหระเบิดไปเลยครับ โอเคครับอือหือไดโนเสาร์ตัวนี้มันช่างโหดซะจริงๆครับนี่ ในที่สุดเราก็จัดการทุกตัวได้เรียบร้อยครับ คลิปนี้เราก็คงจะพอเท่านี้นะครับคงจะต้องปล่อยให้เจ้าเปาครับเลี้ยงพี่ไดโนเสาร์ไปก่อนนะครับ โอเค ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่อง pao story กับไดโนเสาร์แสนน่ารักด้วยนะครับบ๊ายบายเอาไดโนเสาร์บ๊ายบายหน่อยบายแล้วเจอกันใหม่นะ เฮ้ยโอเฮ้ยควบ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 เฮ้ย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 ไวมาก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 โอ้โหนี่ไดโนเสาร์หรือเต่าเนี่ย